โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับเป็นโรงพยาบาลที่มี ขนาดใหญ่ที่สุดของกระทรวงสาธารณสุขในส่วนของภูมิภาค มีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครอบคลุมทั้งสิ้น สี่ จังหวัดครับ ที่ห้องประชุมทานน้ำใจอาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น สาม โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ เก้า เป็นประธานการแถลงข่าวการสวนหัวใจเพื่อเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารีทางสายสวนแห่งแรกในภาคอีสานโดยนายแพทย์สุผลตติยนันทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์ประวีณตันทประภา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา รองศาสตราจารย์นายแพทย์วรการพรหมพันธ์กุมารแพทย์โรคหัวใจสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี นายแพทย์พินิจแก้วสุวรรณะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่หนึ่งและนายแพทย์ประพัฒน์อัศยเผ่าผู้ช่วยผู้อำนวยการภารกิจศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคหัวใจและทารกแรกเกิดโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาร่วมแถลงข่าว โดยนายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ เก้า ได้เปิดเผยว่าโรคหัวใจแต่กำเนิดเป็นโรคที่มีความยุ่งยากซับซ้อนและมีอัตราการเสียชีวิตสูงผู้ป่วยกว่าครึ่งจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดหัวใจเพื่อแก้ไขความผิดปกติและมีโอกาสต้องผ่าตัดซ้ำเพราะความซ้ำซ้อนซับซ้อนของโรคนะครับซึ่งการผ่าตัดในแต่ละครั้งจะเพิ่มความเสี่ยงอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนต่อหัวใจและระบบอื่นๆได้แต่การเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารีผ่านทางสายสวนเป็นวิธีหนึ่งครับที่ช่วยลดความเสี่ยงจากการผ่าตัดซ้ำได้และผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วเพียง หนึ่งถึงสอง วันหลังสวนหัวใจดังนั้นการสวนหัวใจเพื่อเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารีผ่านทางสายสวนจึงเป็นการรักษาด้วยเทคโนโลยีที่ปลอดภัยนะครับทดแทนการผ่าตัดและก็มีความเสี่ยงน้อยกว่าการผ่าตัดแบบเปิดหน้าอก โดยนายแพทย์ประวีณตันทประภากล่าวเพิ่มเติมครับว่าศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาได้พัฒนาศักยภาพด้านการรักษามาโดยตลอดและได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารีผ่านทางสายสวนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการสวนหัวใจในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะแพทย์และพยาบาลจากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเข้าร่วมทำหัตถการให้แก่ผู้ป่วยหญิงอายุ ยี่สิบสอง ปี ป่วยด้วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด เคยได้รับการผ่าตัดเมื่ออายุ ห้า ปี ปัจจุบันมีปัญหาลิ้นหัวใจพัลโมนารีรั่วอย่างรุนแรง จึงต้องได้รับการเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารี การสวนหัวใจเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารีผ่านทางสายสวนให้กับผู้ป่วยโรคหัวใจครั้งนี้ นับเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในภาคอีสาน เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาโรค ลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยหัวใจนะครับ ผู้ป่วยสามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างสะดวก เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วยโรคหัวใจแต่กำเนิดต่อไปครับ